สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอพาพี่น้องมาหาหน่อไม้นะจ๊ะเนาะเลาะหาเห็ดแต่บ่มีจ้ะ รอบนี้เห็ดออกยากขนาดเลย เป็นยัง บ่มีเห็ดแล้วก็ ไปหาหน่อไม้ก็ได้ เป็นยังไงเนาะ มาค่ะ หาหน่อไม้แล้ว ทางนี้บ่เคยมาเลยจ้ะมาเทื่อแรก เพื่อที่จะอยากได้เห็ดเคยเห็นเห็ด ก็เลยมา มีสองหน่อ ไปค่ะ นั่นอีก นะคะ มาค่ะ เพีย ยาหน่อไม้ ไปค่ะ ยอดเกลือง กำลังควายถึก ว้าว ใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ ไปกันต่อเลย มีอีกไหม มาละ นี่ค่ะ ไปค่ะ
อืมมันอยู่ทางเฮานี่มา
นี่ค่ะ พอดีมีแต่พอต้มเนาะ หน่อไม้ก็ได้ ดูนี่เราเจออะไรทุกคน
ว้าว
เอามามาเบิ่ง เอ๊ะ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  นะคะขันมุดก็ได้ นะคะ นี่ค่ะทุกคนเอาไปแกงใส่หน่อไม้ ใส่ถุงไป ไปทางไหน เจอของดีแล้วทุกคน กุจีอีบุ๊ก โอ้หลายขนาดเลยอะ เอาหมด ทุกคนจ้ามาขนาดเลย อุ๊ ไม่ตลก
<laughs> บ่ได้หัวนะอ้าย
บ่นะนี่คือไม่ตลก มันเข้าเธอเดียวเลยจ้ะเอาปูเนาะเอาแล้วก็บ่เข้าอีกเด้อ โอ้ดีดปากพี่น้องเจ็บขนาด
มีแต่อัน
มีไหม อืม โอ้มี หมดยัง ไป นี่ค่ะ ดูนี่ บ้านไอายบ่กินเด้อจ้ะ บ้านอื่นเขาจะเอาไปแกงเนาะบ้านไอายบ่กินเด้อ ไม่นิยมกิน มันนกเลยกูต้องขุดแบบ นี่ค่ะ หน่อเบิ่มเลย เฮ็ดอหย่างวันวะ เน่าอ่ะเนาะ ขุดอีกกู จ้ะ อะไรดีใจไปเลยคือเราเห็นเห็นเห็นเห็ดตะไคร้ แต่มันบ่แม่นอ่ะ มันเป็นขน คือเห็ดอีหยังนี่บ่รู้ด้วยจ้ะ เบื่อ ง่อยบ่จะเฮ็ดหยังบ่คนอีกกู สองหน่อ เมื่อนี้รู้สึกไม่เมื่อยจ้ะร่างกายบอก ค่อยพร้อมทางไหนเนาะเท่าใด ได้สำนีแหละจ้ะสิพาเมื่อก่อน เนาะเดี๋ยวสิเป็นหลอกเป็นลมเอามันบุคุ้ม ได้บ่หลายจะเป็นคลิปสั้นๆมาทักทายพี่น้องนะจ๊ะเนาะ ไปขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆด้วยจ้ะเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะวันนี้พาทุกคนมาหาเห็ดที่ ป่าแห่งใหม่ที่ไม่เคยมานะคะ ไม่ได้หวังอะไรมากเลยค่ะหวังแค่จะหมานอย่างเดียว
ก็มันต่อไปค่ะ
ไปค่ะไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็เดินมา นานเติบนะคะ แล้วเราก็ เจอ ดอกบานดอกนู้น เราก็ดีใจมาก เพราะว่า เป็นดอกแรกของเรา ก็มีหมูเนาะ เห็นแต่กระถามหาหมูหมดอะ
อืม
ความตะกร้าจ้ะ ค่ะ อันนี้ค่ะปู ดอกนี้ค่ะปู
อืม
ดอกไม่นะมาในปีเห็ดบาน เอา เอาแบ่งกันซะเนาะ
คนละครึ่ง
กินกล้วยเออ จ้ะเอาแต่ก็บุ้มขึ้นเป็นมีหมูพร้อมเลยนะปูเนาะ งงมั้ ถ้ามันเห็นมันก็ถ่ายมาเลยนะปูเด้อ
โอเค
อยากมาเกือบ มันนี่ได้บารมีน้องปู บัวได้เลย นี่จ้ะ มีแห้ง ยังอยู่คือเก่าอยู่ เอามาจากสามดอกมาประดับบารมีแหละ เอา เก็บตกอย่างจริงจัง หนึ่งดอก เห็ดอะไรคะ เห็ดผึ่งข้าว ดอกเดียวไม่ค่อยจะสมบูรณ์สักเท่าไหร่ โอ้โห พี่น้องเอ้ยแต่อีกขนาดเห็ดมาเนี่ย บ้านเมืองก็ได้มีแต่ดอกงามๆบ้านเมืองเขาได้แบบนี้จ้ะ รุ่นป้า กินแก่ๆ เน้นๆแก่ๆมาเลยนะดอกงามเบาเลยนะบาง กล้วย ดอกที่สองของวันนี้ นี่ค่
ดอกเดียวก็
มีแห้งแล้ว
อิ่มได้นะคะ ดอกใหญ่มาก พอมีแหง ไปจะเอาอีก
ว้าวว้าว อันนี้ เราไม่ได้เจอ เห็ดละโงก บาน เป็นดอกจากมาปิ้งพอดีแหละอีกอย่างไร มันมีหมูปวกเด้อเห็ดละโงกอยู่นี่เด้อ แตกก็ คุณฟ้าไว้นี่นะคะ บอกเลยว่าเราต้องมาไงปุ๊ จักสีวางจังใด มันจังอยู่ในสภาพดี